สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในแต่ละวันที่เราเองมีโอกาสได้อ่านได้ศึกษาได้ใคร่ครวญจริงจริงๆแล้วต้องนำมาภาวนาทั้งกลางวันกลางคืนด้วย นะหนุนใจพี่น้องในการอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน นะครับกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดผมยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยมาก และต้องอ่านทุกคำด้วยพี่น้องครับมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ ศึกษากันทุกตอนนะสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหก ก็หนุนใจผู้เชื่อใหม่นะครับถ้าหากฟังผมอยู่นะครับถ้าหากว่าพี่น้องอยากจะพัฒนา นะความรู้ของพระเจ้านะครับเราพัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณให้เติบโตขึ้นจากเด็กฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับเราเองจะต้องสร้างวินัยเรื่องนี้เรียกว่าอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวแล้วพี่น้องครับวันนี้ มาท่องนะสารบัญพีด้วยกันตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์นะผู้เชื่อใหม่ที่ฟังอยู่นะครับลองฝึกท่องไปกับผมนะครับ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งซามูเอลสองซามูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้าหกสิบหกเล่มพี่น้องครับ เราหมั่นท่องพี่น้องครับผมเองก็เมื่อก่อนก็ท่องไม่ได้ จำได้เวลาไปกลุ่มเซลล์ตอนนั้นฮะคิดจากตังถอยหลังไปสามสิบปี ทุกกลุ่มเซลล์สิบแปดกลุ่มนะครับก่อนที่จะศึกษาพระคำพระเจ้าก็จะมีโอกาสได้ท่องนะฮะสารบัญพระคัมภีร์ด้วยกันในกลุ่มนะครับแล้วก็ผมก็ได้ตรงนั้นนะครับพี่น้องครับที่ติดตัวมาตลอดทุกครั้งที่เทศนาทุกครั้งที่แบ่งปันพระคัมภีร์ในกลุ่มย่อยตามบ้านก็จะนำพี่น้องท่องเสมอก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้เรามาดูด้วยกันข้อคิดจากข้อพระคำนะวันนี้ด้วยกันในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบหกครับพี่น้อง จงยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิต เพื่อข้าพเจ้าจะมีที่อวดในวันของพระคริสต์ว่า ข้าพเจ้านะไม่ได้วิ่งเปล่าๆและนะครับ ไม่ได้ทำงานโดยเปล่าประโยชน์นะพี่น้องครับเนื่องจากตัวมันเล็กนะผมต้องเพ่งนิดหนึ่งนะครับ พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลเองก็หนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ มีโอกาสได้อ่านจดหมายจากคุกฉบับนี้ที่อยากเห็นทุกคนนั้นยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิต จริงๆพระวาทะก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ใช่ไหมพี่น้องพระวาทะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์นั่นคือให้ทุกคนให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เช่นคริสเตียนนะเราต้องการที่จะติดสนิทพระเยซูคริสต์ต้องการเป็นแขนงที่ติดกระเถา เราเองต้องอ่านและศึกษาพระคำของพระเจ้าอย่างจริงจังพี่น้องครับภาวนากันทั้งกลางวันและกลางคืนไม่พอพี่น้องครับเราอยู่เพื่อพระคริสต์ก็ต้องประกาศเป็นพยานนะฮะสร้างสาวกนะตามที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่งไว้กับสาวกเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนเราเองเป็นสาวกในยุคปัจจุบันก็ต้องพี่น้องครับ ยึดมั่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อข้าพเจ้าจะมีที่อวดในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งเปล่าๆพี่น้องครับเหมือนกันสิ่งที่ผมทำไปทุกวันนี้พี่น้องครับผมเองก็เหมือนกับอาจารย์เปาโลที่จะได้อวด ว่าสิ่งที่ผมตอบสนองต่อพระบัญชานะครับในการสอนนะในการดูแลฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องสมาชิกแต่ละคริสตจักรนะครับที่มีโอกาสได้ติดตามงานผมนั้น ทุกคนเติบโตกับพระเจ้าทุกคนเข้มแข็งทุกคนขยายงานของพระเยซูคริสต์นะครับบางคนนะครับออกไปเป็นผู้นำนะกลุ่มบางคนก็ออกไปบุกเบิกคริสตจักรใช่ไหมฮะบางคนมีความรู้น้อยมากตอนที่เข้ามาเป็นคริสเตียนแต่ตอนหลังเมื่อมีโอกาสได้ดูได้ชมได้ติดตามงานที่ผมมีโอกาสได้ทำหรือว่าผู้รับใช้หลายๆท่านนะครับที่ได้ทำผ่านโซเชียลมีเดียหลายคนก็เติบโตขึ้นนะเป็นผลที่เกิดขึ้นโดยการทำงานโดยการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับและไม่ได้ทำงานโดยเปล่าประโยชน์เห็นไหมพี่น้อง ก็คืองานทุกอย่างที่ทำนั้นพี่น้องเกิดผล เพราะแขนงทุกแขนงต้องเกิดผลผมก็อยากเห็นงาน HolyZone ทุกงานทุกชิ้นเกิดผลพี่น้องครับบางชิ้นบางงานผมถ่ายทำตัดต่ออัปโหลดไปใน YouTube เป็นสิบ สิบปีก็ยังเกิดผลอยู่นะพี่น้องครับมีพี่น้องหลายคนติดต่อมาได้ฟังอาจารย์เทศสมัยที่อาจารย์ยังไม่ใส่แว่นเลยนะคือพูดง่ายๆสายตายังไม่ยาวนะครับบางคลิปนะครับโอ้คลิปนี้นานแล้วครับก็ว่าใช่บางคำพยานผมก็สัมภาษณ์ไปหลายปีแล้วพี่น้องครับแต่ก็ยังเกิดผลอยู่ไม่ได้เปล่าประโยชน์เลย ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับเตือนตัวเอง ในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในพันธกิจพระเยซูคริสต์พี่น้องครับอย่าหายใจทิ้งไปวันๆเราต้องรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายนะหน้าที่ให้เรานั้นพี่น้องครับเราต้องทำงานให้เกิดผลให้สำเร็จให้ได้อย่างน้อยพี่น้องครับก่อนล่วงหลับไป เราต้องประกาศเป็นพยานนำคนไปถึงความรอดอย่างน้อยสักหนึ่งคนก็ยังดีพี่น้องครับจริงๆแล้วพี่น้องครับในหนึ่งปีเนี่ยนำคนรับเชื่อหนึ่งคนนี่ถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมากดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้เขียนว่าอะไรครับจงยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิตก็เล็งถึงเราต้องยึดมั่นในความคิดคำสอนของพระเจ้าและนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์นะครับที่เราต้องเจอในแต่ละวันนะครับ วันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับการภาวนาพระคำพระเจ้า ผมจะนำพี่น้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับจนครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกข้อตอนนี้เรามาถึงข้อที่สิบแปดนะสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สิบแปดนะครับ ขอเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ ผมบอกแล้วว่าพระคำพระเจ้าเป็นเรื่องอัศจรรย์ ฤทธิ์อำนาจกับพระเจ้าพี่น้องครับที่พี่น้องครับ เป็นพระพรนะแฝงอยู่ในพระคำแต่ละข้อแต่ละข้อนั้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ จึงอยากเรามีประสบการณ์แบบนี้เขาเรียกมีโมเมนต์แบบนี้เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เมื่อเรานำถ้อยคำพระเจ้ามาภาวนาอธิษฐานพี่น้องต้องสัมผัสถึงการมหัศจรรย์จากฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำพระเจ้านะครับวันนี้ผมขึ้นต้นนะครับโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์หลาย นะผู้เชื่อใหม่ดูนะครับผมพยายามเขียนคำขึ้นต้นหลากหลายเพื่อพี่น้องมีโอกาสได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ขอทรงโปรดประทานความรู้และความเข้าใจนะผมวิงวอนต่อพระเจ้าพี่น้องครับเพราะพระธรรมพระเจ้าเป็นเรื่องอัศจรรย์ เราจะเอาเขาเรียกว่าขีด จำกัดของมนุษย์อย่างเราเนี่ยไปตีความหมายไปศึกษาด้วยตัวเองไม่ได้ด้วยนี้เราต้องทูลขอต่อพระเจ้านะครับขอทรงโปรดประทานความรู้และความเข้าใจเพื่อให้ข้าพระองค์ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์อาเมนไหมพี่น้องเพื่อเราจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้อ่านพระคำพระเจ้าและสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงอัศจรรย์จริงๆพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ในวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับใครที่ยังเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านพีวันนี้พี่น้องต้องกลับใจใหม่ พระคัมภีร์กับเราพี่น้องต้องเรียกว่าต้องเป็นปาท่องโก๋เลยต้องไปด้วยกันตีคู่ขนานเลยนะเราต้องอ่านพระคำพระเจ้าทุกวันตื่นขึ้นมาทุกเช้าวันใหม่พี่น้องครับต้องคว้าพระคำพระเจ้านะเมื่อเราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราบริโภคนะครับก็คืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณเรียนรู้พระคำพระเจ้าทูลขอสิทธิปัญญาที่มาจากพระเจ้า จากข้อพระคำกับพระองค์ทุกๆวันอย่างพี่น้องคืออยากรู้อยากเข้าใจ นะครับเมื่อเรารู้มากเข้าใจมากนะพี่น้องครับการดำเนินชีวิตเราก็ถูกต้องมากขึ้นเวลาเรานำสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้าไปสอนคนอื่นก็สอนได้อย่างถูกต้องนะครับ พร้อมด้วยใจที่เชื่อในพระสัญญาของพระองค์นะพี่น้องครับในพระคำพระเจ้ามีพระสัญญาเยอะแยะมากมาย พี่น้องครับการที่คริสเตียนหลายคนยังมั่นคงในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงแม้เจอสถานการณ์หลักหนักๆหลายคนนะครับเจอเคสหนักๆหลายคนแต่หลายคนก็ยังยึดมั่นนะในพระสัญญาของพระเจ้านะครับเป็นคนงานที่กล้าใช้นะฮะสิทธิอำนาจตามพระบัติของพระองค์ พี่น้องครับในเมื่อเราถูกแต่งตั้ง โดยพระเจ้าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราโดยเฉพาะยิ่งสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์เราสามารถใช้สิทธิอำนาจนี้พี่น้องครับในการสั่งสอนในการว่ากล่าวในการตักเตือนพี่น้องครับในการวางมืออธิษฐานรักษาคนเจ็บป่วยในการขับผีเราต้องเรียนรู้และพัฒนาเรื่องสิทธิอำนาจในการใช้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และกล้าที่จะประกาศพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอ เล็งถึงการประกาศข่าวประเสริฐเล็งถึงการเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับการเล่าคำพยานพระเยซูคริสต์เป็นหัวใจของการเผยพระวจนะและการเผยพระวจนะพี่น้องครับส่งผลให้คริสตจักรจำเริญขึ้นนะอาจารย์เปาโลเองก็หนุนใจเรื่องนี้ ถ้าพี่น้องอยากให้คริสตจักรของพี่น้องจำเริญขึ้นนะเก้าอี้ยังว่างอีกเยอะพี่น้องครับ บางคริสตจักรเก้าอี้เป็นร้อยตัวแต่นั่งนมัสการฟังพระคำอยู่แค่ ยี่สิบคนหรือสามสิบคนพี่น้องครับเราเองต้องออกไปเผยพระวจนะของพระเจ้าเราเองต้องมีความรู้ของพระเจ้าและกล้าในการใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะผมก็ลงท้ายด้วยประโยคเหล่านี้เหมือนเดิม ดังนั้นวันนี้จะหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อเราเข้าใจพระคำพระเจ้าและเรียนรู้พัฒนานะให้เป็นคนที่มีความรู้เป็นปุโรหิตที่มีความรู้เป็นพ่อแม่ที่มีความรู้ในการสั่งสอนลูกหลานอย่าลืมพี่น้องครับพระเจ้าตรัสสั่งชัดเจนนะฮะในโฮเชยาบทสี่ข้อหก ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ และเมื่อเจ้าปฏิเสธความรู้เราจะปฏิเสธปุโรหิตของเจ้าเสียด้วยเราคือปุโรหิตพี่น้องครับจะถูกปฏิเสธนะครับ และเมื่อเจ้าหลงลืมบัญญัติของเราเราก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเสียด้วยพี่น้องครับลูกหลานพลอยมีปัญหาตามมาด้วยเพราะตัวเราเองที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองไม่ใส่ใจในพระคำพระเจ้าไม่ใส่ใจในพระวาทะแห่งชีวิต วันนี้ขอตักเตือนและหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับถึงเวลาที่พี่น้องจะต้องฝักใฝ่ในการอ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าและนำมาปฏิบัตินะฮะและไม่พอสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำก็ทำ ใช่ครับเราอาจจะทำไม่ได้ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยครับพระองค์จะช่วยเราทำได้และเราจะชำนาญมากขึ้นเช่นในเรื่องการสอนในการประกาศเป็นพยานเรากล้าวางมือรักษาคนเจ็บป่วยเรากล้าที่ขับผี นี่เป็นเรื่องภาคปกติของคริสเตียนที่ปกติครับที่ควรจะทำได้ ขอบคุณพระเจ้านะครับอะไรเป็นนะครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในตอนต่อไปครับเช่นกันครับสวัสดีครับ